ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
น้องเจเดนค่ะ
ยิ้มหน่อย สาวๆก่อน
อเล็กโอ๊คลำโพง
ค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีครับ bye bye ด้วยลูก bye bye ด้วย bye bye ด้วยครับ มันก็วินสีแดงนะคะปีนี้อาชี จะอยู่ทีมสีอะไรคะน้องอยู่ทีมสีอะไร สีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงนะคะน้องอยู่ตรงนู้นค่ะน้องยังไม่มา
ม่วง
ใครนะ
หนูโชคดีจังได้อยู่สีแดงหนูไม่อยากอยู่สีม่วงอะสีม่วงได้อันดับสี่ติด สีม่วงอยู่อันดับสี่ติด4 ปีอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม ค่ะหนูมันคันมันเจ็บ บ๊ายบาย น้องกวินไปแล้วน้องกวินถือดีๆลูก เย้ โอ้เป็นประโยชน์ โอ้
ครับจะวิ่งมากับนักกีฬาอาวุโสนะครับผมโดยรายชื่อนักกีฬาอาวุโสนะครับก็คือ ในพิธีครับ
กวินได้ลงแข่งอะไรเนี่ย
ปีที่แล้วเป็นสีขาว
ค่ะครับ จริงหนูเอง
ถ้าพร้อมแล้ว ระวัง
แข่งกีฬาอะไรคะน้องคนนี้ แข่งกีฬาอะไรคะน้องคนนี้แข่งกีฬาอะไรคะ
และกรรมการนะครับผม
หมุนเลยลูกหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยหมุนหน่อย
จะวิ่งซิกแซกวิ่งตรงลอดห่วงและข้ามสกินขวาไม่แตะมือไม่นะครับและวิ่ง
แม่สาวคนสวย
เชิญนะครับ
ปัดผมหน่อยได้ทุกคน ขอบคุณครับก่อนลูก
นะครับขอขอบคุณนะครับของรางวัลจากร้านโรบินสันนะครับ
ถ่ายรูปก่อน ยิ้มหวานหน่อย โอเคมาเลยลงมาเลย เย้